สวัสดีค่ะ ชื่อพี่ดาต้าค่ะ วันนี้เราพบกันอีกนะคะ วันนี้พี่ดาต้ามีแอปที่น่าสนใจนะคะ อันนี้จะเป็นแอปเกี่ยวกับรายงาน status ของ สถานการณ์โควิด-19 นะคะ พอดีได้ไปฟังรายการของคุณสุทธิชัยไลฟ์อะค่ะ ก็คือตอนนี้ทางทีมงานของผู้พัฒนาแอป ก็คือพัฒนาแอปจนถึงขั้นฝากร้านแล้วนะคะนี่เหมือนว่าสถานการณ์โควิดในประเทศไทยเนี่ยก็คือยอดผู้ติดเชื้อหรือผู้ที่เจ็บป่วยก็คือจะค่อนข้างซาลงแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้เราเริ่มมาคุยเรื่องของการที่จะต้องเปิดเมืองแล้วก็เริ่มดำเนินธุรกิจนะคะ ก็คือแอปตัวนี้เขามาต่อยอดในเรื่องของ การฝากร้านนะคะ กดไปที่ฝากร้านกับ 5Lab Market นะคะ เห็นไหมคะ เขาจะตรงด้านล่างสุดจะมีคำว่าหาร้านค้า ฝากร้านค้า แล้วก็ ฝากร้านกับ 5Lab นะคะ ถ้ากดตรงฝากร้านกับ 5Lab อันนี้จะเข้าไปที่ หน้า Facebook ของเขานะคะ ก็ถ้ากด หาร้านค้านะคะ ตอนนี้มีทั้งหมด 200 กว่าร้านค้าแล้วนะคะ ก็คือเมนูที่เราต้องการก็คือคำว่าฝากร้านใช่ไหมคะ แล้วก็ มาที่ข้อ1นะคะ เลื่อนแผนที่เพื่อปักหมุดนะคะ กดไปที่ตัว แว่นนะคะ อันนี้เราต้องกด location ไว้ด้วยนะคะ ก็คือพอมาในจุดที่เราต้องการแล้วก็กดยืนยันนะคะ ก็จะมาในส่วนที่2ก็คือใส่รายละเอียดเกี่ยวกับ ร้านค้าของคุณนะคะ เลือกประเภทร้านค้านะคะ ของพี่ดาต้าจะเป็นร้านเกี่ยวกับแกดเจิตนะคะ ก็ใส่รายละเอียดของร้านพอดีพี่ดาต้า แอบคอปมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ชื่อร้านนะคะ D2 เสร็จแล้วใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็เบอร์ LINE ID นะคะ แล้วก็อีเมลนะคะ แล้วก็สามารถอัปโหลดรูปภาพ สามารถอัปโหลดได้ถึง เรียบร้อยแล้วค่ะ ค้นหาร้านค้านะคะ เดี๋ยวเราลองเทคก่อนว่า มาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายดายมากเลย อย่าลืมไปฝากร้านกันเยอะๆนะคะ ไปแล้วค่ะ พี่ตาตาไปแล้วค่ะ เดี๋ยวถ้ามีสาระดีๆ จะมาแบ่งปันอีกนะคะ ไปแล้วค่ะ